สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับเนาะสมาชิกขอมาหวยเด็ดก็จัดให้จัดไปนะครับสำหรับในนะครับสูตรนี้คลิปนี้นะฮะสูตรนี้ลง งวดแรกนะครับงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะก็เป็นสถิติทำย้อนหลังนะครับเนาะยังไงก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของในวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับลงงวดแรกนะขอให้ถูกเลยแล้วกันนะครับหลัก10จะได้เด่น ตัวเดียวนะครับสำหรับหลักหน่วยก็เด่น2ตัวนะครับเนาะเข้ามาตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมแล้วนะในชุดสรุปก็ลงให้ไปแล้วก็ไปดูกันได้เด้อชุดสรุปนะครับเนาะจับคู่ก็จะได้ในที่ใน6 1 6 2นี่ นะครับในวันนี้จับคู่ก็จะได้ในที่ใน2 1 2 2เนี่ย2ชุดเท่านั้นนี่ก็เป็น1 5 1 6นะ น้อยๆน้อยๆพอได้ลุ้นนะครับเนาะ ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ว่ากันใหม่ในงวดถัดไปนะครับเนาะผลที่ออกนะฮะวันที่1 ธันวานะออกไปในที่ใน4 4 3แล้วก็6 1นะครับก็ไปออกในที่ในล่างนะ6 1ตรงๆถัดมาวันที่16นะฮะธันวาคม2122นะผลออกก็จะเป็นในที่ใน63แล้วก็21ล่างนะครับก็มาใน21ตรงๆนะครับแล้วก็วันที่2 มกรานะครับ1516นะผลที่ออกก็จะออกไปใน09แล้วก็51นะครับก็1ก็เป็นในที่ในล่างนะครับแล้วก็ในวันที่นะครับ17นะ3132นะผลออก79 23นะก็ถือว่า มาล่างเนาะมาล่างล่างล่างก็นะครับเอาบนออกแล้วกันนะเอาล่างนี่แหละนะครับ2ชุดล่างเน้นๆนะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณขั้นตอนนะฮะของในสูตรนี้กันได้นะครับเนาะ เริ่มเข้ามาตั้งแต่ในงวดนี้ก็ไปเอางวดก่อน นะครับเนาะสำหรับในสูตรหาในหลัก10เนาะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่5หลักหมื่นนะครับก็จะคูณด้วย5เหมือนกัน เนาะแล้วก็หลัก10ล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับหน่วยล่างคูณด้วย8แบบนี้เลยนะครับงวดถัดไปก็เหมือนกัน นะครับ5 5 9 8 5แสนหมื่นนะฮะ10หน่วย แสนหมื่น10หน่วย แสนหมื่น10หน่วยนะครับ15นะครับ15ได้5 8 5เป็น40นะครับ39เป็น27 88เนาะก็จะได้ในที่ใน64 จะบวกกันนะครับ5บวกกันกับ7เป็น12 2บวกกันกับ4ก็จะได้6ได้แล้วนะครับสำหรับในหลัก10ก็คือ6ตัวเดียวนะหลัก10เป็นเลขเด่นได้ตัวเดียวนะครับส่วนในหลักหน่วย ก็นำหลักแสนนี่คูณด้วยเลขคงที่5เนาะ แล้วก็หลัก10บนคูณ5เช่นกัน หน่วยบนคูณ9เนาะ10ล่าง ก็จะคูณ9นะครับ งวดถัดไปก็ หลักแสนนะครับหลัก10บนหน่วยบน10ล่าง5 5 9 9 5 9 9 9 5สิลงลำผิดก่อน5 5 9 9สำหรับในหลักหน่วยนะครับ1 1 5ได้5นะครับ5 5 2เป็น10เนาะ1 9ได้9 3 9เป็น27 5บวกกันกับ9เป็น14 4บวกกับ7เป็น11นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม ซึ่งก็ จับบวกกันได้1เพิ่มแต้มไป1แต้มก็จะเป็น2นะครับจับคู่ได้6 1 6 2ผลออก6 1ล่างนะครับนั่นแหละก็มาตั้งนะครับตั้งแต่งวดแรกเนาะที่คำนวณย้อนหลังนะครับถัดมานะครับ65เป็นนะฮะ30 30 0นะ69 54เนาะ18ได้8 4บวกกันกับ8เป็น12นะฮะก็จะได้ในที่ใน2นะครับในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับ65เป็น30 45เป็น20นะครับ20นะ39เป็น27นะฮะ69 54 7บวกกันกับ4ได้11นะสูตรบอกเพิ่มแต้มจาก1เพิ่มไปเป็น2นะครับก็จับคู่ได้2 1 2 2นะผลออก2 1ล่าง นะครับ2 1ล่าง ถัดมานะครับ0 5ได้0 5 9เป็น45 9 2เป็น18 1 8ได้8 8บวกกับ8เป็น16 6บวกกับ5เป็น11ได้1นะตัวเดียวแข่งสำหรับในที่ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะ0คูณ5ได้0นะฮะ6 5 30 3 9เป็น27นะครับ9 2เป็น18กับ7บวกกันกับ8เป็น15เนาะสูตรเพิ่มแต้ม ก็จะได้6นะครับ1516นะผลออก51ล่างนะก็มาล่างนะครับเนาะถัดมานะครับ75เป็น35 35เป็น15 95เป็น45 18ได้8 5บวก5เป็น15บวก8เป็น13นะก็ได้3ในที่ในหลัก10นะฮะส่วนในที่ในหลักหน่วย75นะครับเป็น35นะครับ0คูณ5ได้0 99 81นะครับ59เป็น 15 5บวก5เป็น10นะฮะตรงหลักหน่วยเหลือ1นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น2จับคู่ได้นะครับ3 1 3 2นะครับก็มาในที่ในล่างนะครับ4งวดติดๆขอให้เข้าเป็นงวดที่5แล้วกันนะครับสลับในวันที่1กุมภานะครับ8 5เป็น40 0คูณ5ได้0 9 2เป็น18 3 9เป็น24 8บวกกันกับ4เป็น12นะก็ได้2ในที่ในหลัก10 0ในหลักหน่วยนะครับ8 5เป็น40 7 5เป็น35 9 9 81นะครับแล้วก็92เป็น18ก็จะได้ในที่ใน5บวกกันกับ1เป็น6 6บวกกับ8เป็น14เพิ่มแต้มไปเป็น5จับ2ตัวนะครับ2ชุด2 4 2 5ล่าสุดนะฮะ อาจจะมาล่างอีกไหมหรือจะไปออกในที่ในบนนะครับเดี๋ยวชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในสูตรนะครับของในหวยนะครับในงวดของในวันที่1นะครับก็มาล่างเนาะเอาเป็นว่านะครับซื้อล่างไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับขอให้เดินดีอีกเข้าอีกถูกกันอีกแล้วกันนะครับเนาะ6 1นะ ก็ไปล่างเนาะแล้วก็2 1ไปล่างตรงๆนะครับแล้วก็5 1แต่ในงวดนี้เป็นในตัวกลับเนาะ5 1 1 5แล้วก็นะครับนี่2 3 3 2นะครับ ก็ขอให้ถูกอีกนะฮะเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ